คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
อากาศในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนสู่channel สายบ้านส่งเฮียกันด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับแอดเหมือนเดิมครับแล้วก็เช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กับเกมโรม่า XO เหมือนเดิมครับ คลิปนี้แอดมากับทุน500ครับกับช่วงเวลาตอนนี้ก็ ขยับกลับมาเวลาเดิมนะครับเป็น 11 โมงนิดๆละ จะ 20 ละก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะ มา นักรบโรม่าวันนี้เรา ก็จะยังไล่ bet เหมือนเดิมครับตามสไตล์แอดเองนะครับนะ ไปจ้า auto turbo bet 15สัก10รอบแล้วกัน ป่ะ ไปดูก่อนว่าวันนี้ จะพอได้ไหมโอเค free spin มาเลยไหมเนี่ยโอ้ย ไม่ถึงฟรีแน่เลยกูว่าแล้ว นะมันลงมาตัดลายกันก่อนนะครับนะ อุ้ยเต็มเครื่องอะไรวะนั่น อุ้ย big win ออกเลย bet 15อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับนะแอดมองไม่ทันเมื่อกี้อ่ะ เอ้ยเอามา องุ่นลูก ไม่มานะ ก็ สีช่องสีสวยครับ free spin ต้องเข้าแล้วลูก โอ้โหยังไม่จ่าย free spin นะครับ มาไปอีก3ไม้ เอ้ย เอาเต็มเครื่องไป ดาบมาลูก ไม่มา เฮ้ยถือว่าโอเคนะครับนะ bet 15นะ นี่ ยังไม่ได้ขยับเลยนะ กำไรมาแล้ว200อ่ะปะ ขยับ30ครับ อุ้ยแหม่เกือบเต็ม มาโล่มา โอ้ยแหมสลับที่กันไปนิดนึงนะครับนะโล่กับโมไปต่อดิ มา มี FC แซวนะครับนะ โอ้ยแตกตลอดเลยนะแอดช่วงนี้เอ้ย นิดนึงครับ ช่วงที่เสียก็เสียชิบหาย <laughs> ไม่ใช่ว่าได้อย่างเดียวนะครับนะ ไปอีกสักทีแล้วกันครับ มันก็มีช่วงที่ได้กับช่วงที่เสียนะ พอแอดก็อย่างที่บอกนะครับแอดทำคลิป แอดจะพยายามไม่ใช่จะพยายามแอดทำคลิปเร็วๆอยู่แล้วครับได้ก็ได้เนาะ ไม่ได้ก็ไม่รู้จะยังไงอ่ะ ไม่ได้ก็คือไม่ได้เนี่ยเต็มเครื่องไปครับมาเบส45โลสวยๆ เฮ้อ ไปจ้ะ เฮ้อ องุ่นมาลูก ไม่มานะไปต่อครับ อุ้ยซ้ำไปดิ อ่ะฮะขออีกที เอา มา ดาบมาลูก ดาบมาครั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 บ มาจริงๆครับแต่มึงเสือกอยู่ลายบนมึงจะมาอย่างนี้ไม่ได้ เกือบเต็มเครื่องมา แจกกันไป แจกกันอุ้ยโล่สวยครับ แจกกันต้องเข้าแล้วช่องแรกอะ ต้องมาแล้วล่ะมาจริงๆครับ ฟรีโง่ไปลูก ฟรีโง่สักหนึ่งกระเบื้อง เกือบมาฟรีโง่แต่ยังไม่จ่ายนะครับนะ free spin นะไปจ้า ทำเป็นเล่นนี่ ได้กำไร500แอดก็หนีแล้วนะ <laughs> step เรานะครับนะไม่อยู่นานครับ อุ้ยอยู่นานมักไม่ได้นะ นอกจากมาแบบตึงๆแล้วแบบโบนัสลงอย่างเมื่อวานเนาะอันนั้นรู้เรื่อง แจกกันมาลูก สวยครับ องุ่นอีกทีไปเต็มเครื่องมา อุ้ยแหม สลับที่กันนิดนึงก็ไม่ได้เนาะ เพื่อที่จะได้ไปต่อนะครับไม่ใช่อะไรอุ้ยเกือบเต็มเครื่องเอา เฮ้ยดาบก็ได้อยู่มา องุ่น นี่ไงดาบก็ได้อยู่ดาบลงเฉย มึงนี่ยังไง ไปต่อครับ สเต็ปวันนี้ก็จะเป็น ขยับออกไปห่างนิดนึงนะครับนะก็จะเป็น3ไม้เนาะ3ไม้ไม่ฟันแล้วก็ขยับ bet เนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อย แอดไม่ค่อยมีเวลาส่อง YouTube ช่องอื่นเท่าไหร่เนาะ <laughs> หาก๊อปสูตรไม่ได้ครับ <laughs> ไปจ้ะ จะบอกอุ้ยโบนัส จะบอกว่าก๊อปก็ไม่ใช่นะครับนะต้องบอกว่าอุ้ยเต็มเครื่องไปครับ เฮ้ยโล่มาดีว่ะวันนี้ ต้องบอกว่า อะไรอะ เอามาลองเอาสูตรมาลอง ก๊อป จะบอกว่าก๊อปก็ดูไม่ดีเนาะ <laughs> หรือใครจะมองว่าก๊อปก็ก๊อปนั่นแหละครับนะไปจ้ะ เอ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบเต็มเครื่องมา ไม่ทำไปเล่นเนี่ยจะมาแล้วเนี่ย500อ่ะ ขี้หมูขี้หมาเนี่ยจะมาแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขยับขึ้นไปไหนเยอะเลยนะครับนะ สวยมา แจกกันไป2-3ไป อุ้ยดาบ ปฏิโท ไปต่อครับโตงั้น ไปต่อหันแล้วไปต่อหันแล้วมา มีต่อไหม ไปครับ โอ้โหแหมมง เจ็ดแค่ ซ้ำไปอีกทีนึง อ่ะฮะถ้าไม่มาก็จะขึ้นอยู่แล้วล่ะ นะ สวยครับ ไม่ขยับเบ็ดหัวภาพก็เพราะเป็นการเซฟด้วยนะครับนะ พอขยับไปถ้าไม่ขึ้นถ้าไม่เข้าก็ เหมือนเราเสียเพิ่มอ่ะ อย่าวู่วามครับนะ โรม่าเนี่ยวู่วามไม่ได้ พักเดียวหายเลยนะ สิงโตมาลูกช่องแรก หมาจริงๆว่ะสวยครับ อุ้ยดอกนี้ได้ดอกนี้ได้ free spin มานะครับนะ bet 60รู้เรื่องอย่างเงี้ย รู้เรื่องอย่างเงี้ย5ฟรีครับ10ฟรีมาไหมลูก โอ้โหแหม่นิดเดียว โล่มานี่ได้ลุ้นแจกันต่อนะหรือแจกันมาก็ได้ลุ้นโล่ต่อนะครับนะ ไปดูกันจ้ะทุกคน bet 60นะ free spin 5ฟรีครับ ไปครับ จะเกลือไหม ดอกแรกก็เกือบ ดอก2ก็วืด ดอก3ไม่วืดครับแต่ไม่เต็มนิดเดียวเกือบเต็มนะ แหม่เสียดายเสียดาย มาไปครับอีก2ฟรี อีก2ฟรี มา500ก็หรูแล้วครับนะทำไมโบ๊ะบะมาแบบ แบบอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรปรับรับโชคอะไรเงี้ย ไม่ฟุกเข้ามานะครับนะอุ้ยแหม่เกือบเต็มเครื่อง เฮ้ยไหลไหลเรื่อยๆได้ไหล นิดเดียวนะไปครับอีก1ฟรีครับ นี่แตกแล้วเนี่ย ไม่ได้อุ้ยสวย จะเรียกว่าแตกก็ไม่ใช่นะครับนะได้แล้วล่ะได้แล้วล่ะ มา โอเคกำไรมาแล้วครับ500เราจะไปกันต่อ 1,500ไป มา 1,500ไม่ได้ขอสัก ถ้า1,500ไม่ได้ก็1,000เลยครับนะ ตามสเต็ป องุ่นไปลูก2 3ดาบลงเฉย ไปต่อดิ อุ้ยแหม อุ้ยแจกกันหลายบนนะ นิดเดียว อ่ะไปครับ ยัด60ต่อมา มีต่อไหม มีต่อไหมเอามงสีสวยเฮ้ยเอาดิ โลมา13โลโอ้โห มาช่องเดียว แม่เกือบเต็มเครื่อง ไปครับ3อุ้ยเอายังครับยังฟันอยู่นะยังฟันอยู่ มีต่ออ่ะ ซ้ำไปดิ ขอจึงๆสักดอก ขอจึงๆสักดอกอุ้ย แม่แจกันลูก แจกันมา แจกัน3ช่องลายบนเลยได้ไหม สวยๆเกือบมาครับนะ เฮ้ย มันก็ดันได้อยู่นะครับนะ ไป ก็ดันได้อุ้ยจะ กินดาบซะก็ไม่กินดาบ หาขั้วเอ้ย <laughs> ไปต่อ มา ซ้ำ โอเครู้เรื่องขออีกที โอ้โห แม่ เปลี่ยนจากมงเป็นนักรบนะ รู้เรื่องเลยนะนี่ ยังพอไปได้อยู่นะครับนะยังถือว่าแบบ ไม่น่าเกลียดมากนะลายยังพอได้อยู่ เพียงแต่ว่า ไม่เข้าให้ฟัน จึงจึงจังจังสักทีหนึ่งอ่ะ ไปขออีกทีครับ โอ้โหโอเคก็ มา ไม่ได้ก็ไม่โลภครับ500ก็เอานะ สำหรับเช้านะครับเรียกน้ำย่อยกันไปก่อนแล้วกันเอาไว้ เดี๋ยวค่อยมาจัดหนักคลิปเย็นแล้วกันเดี๋ยวแอดจะเอาทุนตรงนี้นะครับนะ เอาไว้เอากำไรตรงนี้นะครับไว้ ปั่นต่อรอบเย็นแล้วกัน นะอ่ะโอเคครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ ไปครับไว้เจอตอนเย็นครับคลิปนี้แอดต้องไปก่อนแล้วครับ see you bye.